โดนหรือเปล่าอุ้ยโดนด้วยอุ้ยโดนด้วย เอาดิรวบอีกหนึ่งดิ แตก เฮ้ยมันจะเอาอีกรอบอ่ะอ้าวจะตายแล้วพ่อหนุ่ม ไม่รอดครับไปอีกหนึ่งที ลวกไปอีกหนึ่งเชี่ยแรงจังวะแค่เอ็มมาสับกับ skill C อ่ะล่วงเลยอ่ะ
เฮ้ย น้องๆ คนไหนกำลังมองหาร้านเติมเกมคุ้มๆ พี่แนะนำร้านนี้เลยครับ ลีซิกช็อป ร้านบริการกด game pass map ต่างๆ ในราคาที่โคตรถูก ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันในราคาที่โคตรถูกเพียงแค่ หกสิบ บาท แล้วยังมีบริการอื่นๆ อีกมากมาย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป ร้านมาลูช็อปร้านเติมเกมที่โคตรถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทางร้านมีบริการกด game pass rate สิบไม่ว่าจะเป็น map King Legacy map Blox Fruits และ map ยอดฮิตอื่นๆอีกมากมาย เติม Robux ระบบ วี ไอ พี Server และระบบ ไอ ดี Pass ก็มี ร้านดีราคาถูกเติมไวอย่างนี้ต้องไปเติมที่ร้านมาลูช็อป
ก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนที่ยังไม่ได้นอนกันด้วยนะครับผมนะและในวันนี้เราก็จะมาล่าค่าหัวกับ combo สุดแปลกนะครับผม combo นี้บอกเลยไม่มีใครเล่นแน่นอน combo ผลหมีนั่นเองเออผลหมีนี่เป็นผลที่ล่าค่าหัวแบบ อ่าดีอยู่นะเออผลมันเป็นแค่ uncommon เองอะ แต่มันก็พอใช้ได้นะ skill มันแบบไกลมากนู่นนะ <laughs> ไกลแบบไกลโคตร แต่ไม่ค่อยจะโดนหรอกแม่งเอ้ย skill ไกลซะเปล่าไม่ค่อยโดน นี่มีประโยชน์ก็ไอ้ skill C นี่แหละ skill V ก็มีประโยชน์อ่า อะไร สับเลยละกันเปิดคลิปมาบวกเลยอ่ะเอา โป้งเฮ้ยไม่ตายเหรอ โอ้ ไอ้บังกือแบ่งลาดกู เออล่วงไปดิเย็ดแม่ ไอ้ห่าบางอาจมาลาด เอ้ย เอาเหรอ ใครวะ เอาตายนะ เออ ไอเวน อะไรวะโดนแจมตลอดเลยเว้ยโอ้โห หมาพ่อหนุ่มหมา เอาสักหน่อยเปล่า ล่วงไปดิ ล่วงไปดิ แล้วก็ล่วงไปอีกหนึ่งดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะหลายตัวจังวะ ตายนะตายนะโอ้โห ไม่โดนเลยครับพี่น้อง เอาไปแดกล่วงคนเดิมเลย โอ้โห โหดมากผลนี้ไอ้เหี้ยกดมั่วๆก็โหด เอาปะล่ะ ได้หมดอะตอนเนี้ย ตึงมาก อุ้ยไม่โดนเลยวะ เออ บง สับมาสับกลับไม่โกงครับ โอ้โหไอ้ผลหมีมันบังคับยากมากไอ้ skill C มันเนี่ย แล้วก็ล่วงไปดิครับล่วงไปอีกหนึ่งดี เอาเฮ้ย ตะกี้กำลังเดือดเดือดอยู่เลย ไปไหนกันหมดแล้วปะ เอา เอาไอ้เหี้ยกลายเป็นเซิร์ฟล่างซะแล้วโอ้โหกำลังมันๆเลย ปิด พี พี อยู่ เอาตาย มาเลย ลูกไปอีกหนึ่ง โอ้โหอย่างแรงเชี่ยแรงจังวะ แค่เอ็มมาสับกับ skill C อ่ะล่วงเลยอ่ะ กำลังไปไหนกันเออ เอากูสับหมดลำอ่ะแล้วกูเก็บหมดลำไงคอยดู ไม่โดนไอ้ที่พาย ล่วงโอ้ยไม่ล่วงว่ะ สับเข้าไปแตก ไม่ได้ข้าวหัวเว้ย ร่างกายต้องการปะทะอย่างมาก ได้โปรด แล้วเอาไว้นี่ก่อนเลยไง ล่วงนะ ล่วงนะโอ้โหไอ้เหี้ย ไม่โดนล่วงไปดิไม่ได้ค่าหอย ไปไปรีบเสกรีบเสกแล้วเรียกคนมา เสกดิ เสกแล้วก็สับเลยไงกูเสกเตะปุ๊บสับเลยอ่ะ เอาล่วงไปดิ <laughs> ไอ้นกตะกี้มันอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหมังกรจ่อหาขี้กูแตกเลยไอ้ยิบหาย โอ้โหเกินไป มันไม่ยอมว่ะมันจะอ้าว ไอ้เหี้ย เฮ้ยโอ้โห มังกรเนอะมังกรแม่งไม่เข้าข้างเราเลยว่ะ <laughs> skill ใส่เราอย่างเดียวเลย มาโอ้โหอยู่กันเพียบเพียบอย่างนี้สิเฮ้ย มังกรอีกแล้ว ไอ้เวนเอ้ยจ่อฮาคิกูไปสองรอบนะรู้ป่ะเนี่ยฮาคิสังเกตมันสำคัญขนาดไหน เอาไอ้นี่ต่อเลยแล้วกัน ล่วงไปดิ เฮ้ย สวัสดีครับ จะไปไหนกันเหรอ ขอทักทายหน่อยตีเฮ้ย เอา เอา เอาเอากูอยู่ไหน ฮัลโหล ไปแห้งบักไปอยู่ใต้เรือเฉย รอด้วยครับพี่ เอาเฮ้ยเรือกู เรือกูไอ้สัส อ่าได้ขับไปเลยขับไปเลย เดี๋ยวกูไปเรียกเรือกลับมาก่อน อ่ามา มาเลยพ่อหนุ่ม เอา ไอ้ห่า ล่วงนะโอ้ยไม่โดน เอาไปดิ โดนหรือเปล่าอุ้ยโดนด้วยอุ้ยโดนด้วย เอาดิรวบอีกหนึ่งดิ แตก เฮ้ยมันจะเอาอีกรอบอ่ะ ได้เลยครับร่างกายต้องการปะทะอยู่พอดี เอาดิ ตายนะตายนะ เอ้วโป๊ะโป๊ะโป๊ะโดนด้วยโดนด้วย เอาอุ้งตีนหมีไปแดกโอ้ยไม่โดน ฟันเข้าไปจะตายแล้วจะตายแล้วพ่อหนุ่ม ไม่รอดครับไปอีกหนึ่งที แตก โอ้โหผลหมีไม่อย่างตึงเลยโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย แต่เสียดาย <laughs> มันไม่มี skill ในการบินอ่ะ อืม ถ้ามันมี skill บินแบบเร็วๆถ้าผลยางนะผลนี้เป็นผลที่ล่าค่าหัวดีเลยนะอืม skill C ที่มันแบบสามารถแบบทำให้ศัตรูชะงักได้ด้วย เฮ้ยแล้วมันไม่ยอมไง แล้วมันจะเอาอีกรอบไง skill C แม่งใช้ยากอยู่นะ ล่วง เอ้ยเอาดิโดนโดนทุกเม็ดโดนทุกดอก เฮ้ย จะแว่นไปไหน จะแว่นไปไหนโอ้โหอย่าหนีตี้ โอ้ง เอาดิ สาบเข้าไปเฮ้ยจะตายแล้ว ทำไมผลโมจิมันใกล้ตายแล้วมันทำไมยังเคลื่อนที่ไวขนาดนั้นน่ะ ไอเวน นั้นไปโน่นแล้วไง หาตามไปไงเนี่ย ฟัน เอ้ยไม่โดนได้ไงวะระยะแค่นี้ ไอ้ห่าเอ้ยระยะโคตรสั้นเลย เออตายสักทีนะไอ้ห่าเอ้ย โอ้โห กว่าจะฆ่ามันได้ โอเคผมคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันเนาะเออไล่ค่าหัวมา มันมากมันโคตรๆล่าแบบไม่ต้องกลัวตายไงเออเพราะว่ารหัสนี้เราก็ฆ่าหัวน้อยเนาะ ล่าแบบไม่ต้องกังวลเรื่องการตายเจอใครซัดหมดแบบนี้โคตรมันเลย โอ้โหล่ามาได้ห้าพันเลยเหรอ ล่าเล่นๆได้ห้าพันเลยเหรอล่าแป๊บเดียวเองนะเออ โอเคครับฝากทุกคนกดไลค์ให้ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่เข้ามารับชม บ๊ายบาย